สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ
บทความพิเศษโดย อาจารย์กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความจำเริญความเอ็นดูเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พึงประสบแด่พี่น้องผู้ฟังผู้ติดตามรายการเสียงอิสลามทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ นับเป็นเนียมัตความโปรดปราน จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างยิ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรง ประทานสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงให้กับเรา ขอชุกรต่ออัลลอฮฺมากๆ ที่อัลลอฮฺได้ทรงขจัด โรคภัยไข้เจ็บ ทำให้เราได้ห่างจากโรคภัยไข้เจ็บ และเราก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและก็สมบูรณ์ พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย การที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ขอให้ เราได้ชุกรต่ออัลลอฮ์มากๆ พี่น้องลองคิดดูนะครับ ถ้าสุขภาพของเรามีแต่โรคภัยไข้เจ็บ ชีวิตของเราก็จะไม่มีความสุข ชีวิตของเรามีแต่ความทุกข์ ต่อให้เรามีเงินมีทองมากแค่ไหนก็ตาม ต่อให้เรามีทรัพย์สิน นะครับ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกอย่างดีทีเดียว แต่ปรากฏว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต้องทดสอบเรา ให้เรามีสุขภาพร่างกายที่อ่อนแอ ให้สามวันดีสี่วันไข้ นะครับ มีโรคภัยไข้เจ็บมาไม่เว้นในแต่ละเดือน ผมเชื่อว่าหลายๆคนนั้นคงไม่ปรารถนาที่จะเป็นอย่างนี้ ถึงแม้ว่าเราจะ มีไม่เท่าคนอื่นเขาถึงมีถึงแม้ว่าเราจะมีทรัพย์สินเงินทองน้อยก็ตาม แต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้เรานั้นเนี่ย นั่นก็คือความสุขที่เกิดขึ้นจากการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ขอให้เราชุโกต่ออัลลอฮฺมากๆ สุญูดต่ออัลลอฮฺมากๆ ทำคุณงามความดี มากๆบรรดาอุลามะบอกว่าการทำความดีนั้นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งจากการชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พยายามออกห่างจากสิ่งที่เป็นความชั่วพี่น้อง โลกในยุคปัจจุบันนี้เนี่ย ความชั่วมันลายล้อมเราเต็มไปหมด พี่น้องจะทำอะไร ไตร่ตรองให้ดีพิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่การทรยศต่ออัลลอฮ์ไหม มันเป็นสิ่งที่จะนำไปสู่การอาธรรมต่อคนนั้นคนนี้ไหม เพราะว่า นั่นคือความชั่ว ที่จะทำให้เรานั้นต้องได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ศรัทธาที่แท้จริงต้องคิดต้องพิจารณาต้องไตร่ตรอง ไม่ว่าเราจะทำอะไรใดๆก็ตาม พี่น้องครับ วันนี้ผมมีคำพูด ของท่านอิหม่ามชาฟีอีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ซึ่งท่านอิหม่ามชาฟีอีเนี่ย ก็ถือว่าเป็นซะลัฟคนหนึ่ง เป็นเจ้าของมัซฮับชาฟีอี ท่านอิหม่ามชาฟีอีมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับชื่อว่าบุสตานุลอาริฟีน เป็นหนังสือที่ พูดถึงเรื่องราวด้านจริยธรรม ด้านการตัสกียะห์ หมายถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับการขัดเกลาจิตใจ นะครับ แล้วก็ได้รวมถ้อยคำของบรรดานักวิชาการเอาไว้มากมาย พี่น้องครับ มีคำพูดของท่านอิหม่ามชาฟีอีอยู่คำพูดหนึ่ง นะครับ ที่ท่านได้พูดเอาไว้ ผมจะอธิบายพร้อมกับยกตัวอย่างให้พี่น้องฟัง เป็นคำพูดที่น่าคิด เป็นคำพูดที่ เราน่าที่จะนำมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นำมาใช้กับชีวิตของเรา มีคำพูด หนึ่งนะครับท่านอิหม่ามชาฟีอีบอกว่ามันอารอดะอัยยัฟตะฮัลลอฮุละฮูกัลบะฮู ฟัลยะกุนมุตตะวาดิอัน ท่านอิหม่ามชาฟีอีได้บอกว่าผู้ใดต้องการให้อัลลอฮ์ เปิดหัวใจของเขาแล้วเนี่ย เขาก็จงเป็นผู้ที่นอบน้อมถ่อมตน นะครับ วันนี้ เราได้พิจารณาตัวของเราบ้างหรือไม่ ว่าเรานั้นเป็นคนที่หยิ่งยะโสโอหัง เป็นคนที่ชอบโอ้อวด เป็นคนที่มีความตะกับโบสอยู่ในตัวของเราหรือเปล่า ถ้าหากว่า เรามีคุณลักษณะของการเย่อหยิ่งตะกับบรโอ้อวดอยู่ในตัวของเราเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะไม่ทรงเปิดหัวใจของเราทั้งหลายเนี่ยให้ได้รับในสิ่งที่เป็นคุณงามความดี อัลลอฮ์จะไม่เปิดหัวใจของเราให้ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้น ถ้าเราอยากเป็นผู้ที่จะได้รับคุณงามความดี ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮ์ให้มีความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์ ให้เราได้ รับคุณงามความดีในดุนยานี้ มาในรูปของริสกีและก็สิ่งอื่นๆอีกมากมายที่อัลลอฮ์จะมอบให้กับเราเนี่ย พี่น้องทั้งหลาย สิ่งที่ท่านอิหม่ามชาฟีอีแนะนำเรานั่นก็คืออะไรครับการที่เรานั้น จะต้องมีความนอบน้อมถ่อมตนก็คืออัตตวาดุอ์ เป็นผู้ที่มีการนอบน้อมถ่อมตน เราต้องเอาเรื่องการนอบน้อมถ่อมตนเนี่ยนะครับ มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา พี่น้องครับ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะเราเป็นมนุษย์ที่จะต้อง อยู่กับคนอื่น มนุษย์เป็นสัตว์สังคมไม่ได้อยู่คนเดียว ไม่ได้อยู่ในป่าในเขาพี่น้องทั้งหลาย แต่มันจะต้องอยู่ในสังคมอยู่กับผู้คน ถึงแม้ว่าในหมู่บ้านนั้นจะเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ถึงอย่างไรก็ตามจะต้องมีการปฏิบัติต่อกันและกัน ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ใน สังคมบ้านนอกหรือในเมืองก็ตาม ถ้าเรามีคุณลักษณะของคำว่าอัตตวาฎุ เราจะได้รับ การเปิดหัวใจจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีความเข้าใจในศาสนาของอัลลอฮฺ ให้ได้รับความดีจากอัลลอฮฺให้ได้รับฮิดายะห์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การนอบน้อมถ่อมตนเนี่ย พี่น้องครับ คือการที่เราเนี่ยไม่ยกตนเหนือผู้อื่น เราเนี่ย ไม่ยกตัวเองเหนือเพื่อนของเรา เราไม่ยก ตัวเองนี่เหนือคนที่เราร่วมงานด้วย ไม่ว่าจะในบริษัทที่เราทำงานอยู่ แต่เราจึงนอบน้อมถ่อมตน นะครับผู้คนทั้งหลายที่อยู่รายล้อมเราเขาจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถ แต่เราเนี่ยไม่แสดงออก เขาจะมองว่าเราไม่แสดงออกการที่เราไม่แสดงออกในความสามารถในศักยภาพที่เรามีอยู่เนี่ย นั่นคือคุณลักษณะของการนอบน้อมถ่อมตน ไม่ยกตัวเองเหนือผู้อื่นในสิ่งที่ตัวเองนั้นมีความสามารถ ในสิ่งที่ตัวเองนั้นมีศักยภาพในการที่จะทำงานหนึ่งงานใดก็ตาม พี่น้องครับ เราต้องสอนลูกสอนหลานของเรานะครับ ให้มีคุณลักษณะอย่างนี้ อย่าให้ได้ไปแสดงความอวดเก่งในหมู่เพื่อน อย่าให้ไปแสดงความอวดเก่งในหมู่คนที่อยู่ในองค์กรเดียวกัน สิ่งที่ตามมาก็คือความหมั่นไส้ สิ่งที่ตามมาก็คือเพื่อนที่อยู่รายล้อมเขาจะ ไม่ชอบ เขาจะมีความรู้สึกเกลียดขี้หน้า ไม่อยากเข้าใกล้ชิด เพราะคนคนนี้เนี่ย ชอบยกตนเหนือคนอื่น แสดงเรื่องราวเหนือคนอื่นโอ้อวดดูถูกคนอื่น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบางทีก็ไปด้อยค่าคนอื่นว่า มีความสามารถน้อยกว่าตัวเอง การด้อยค่าคนอื่นที่ทำงานร่วมกันไม่ให้เกียรติคนอื่นเนี่ย คนคนนี้เนี่ยมีลักษณะของการตะกับบร เพราะฉะนั้นอัตตวาดุการนอบน้อมถ่อมตนเนี่ยมันจึงตรงกันข้ามกับการตะกับบร ตรงกันข้ามกับการอุยุบการลำพองตน ตรงกันข้ามกับการริยะการโอ้อวด ผมจะยกตัวอย่างให้พี่น้องทั้งหลายนะครับได้เห็น นะครับถึงเรื่องการนอบน้อมถ่อมตนที่เราสามารถที่จะนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ ถ้าเรามีลูกนะครับ ลูกเราเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาที่มีความรู้มากกว่าคนอื่นเรียนเก่งกว่าคนอื่นนะครับ ลูกต้องไม่อวดฉลาดพี่น้องต้องสอนลูกว่าอย่าอวดฉลาด แล้วต้องสอนลูกว่าอย่าไปดูถูกเพื่อนที่เรียนช้ากว่าตัวเอง ที่เข้าใจช้ากว่าตัวเองหรือคนที่เรียนไม่เก่ง นะครับแต่ให้ลูกเนี่ย แสดงออกด้วยการช่วยเหลือเพื่อนสอนเพื่อน นะครับ แล้วก็กล่าวชื่นชมเพื่อนให้กำลังใจเพื่อน นี่ก็คือคุณลักษณะของความนอบน้อมถ่อมตน ในฐานะที่ลูกเราเนี่ยเป็นนิสิตเป็นนักศึกษาเป็นนักเรียนถึงแม้ลูกเราจะเรียนดีเรียนเก่งแค่ไหนก็ตาม พี่น้องครับเพราะบางทีบางครั้งการที่เราไม่เคยแนะนำลูกไม่เคยสอนลูก นะครับไอ้ความที่เขาเก่ง นะครับแต่เขาอาจจะพกนิสัยไม่ดีไป นิสัยที่มาจากชัยฏอนนิสัยที่มาจากอิบลิสนะครับที่มองตัวเองนี่เหนือกว่าคนอื่น อิบลิสมันมองตัวเองเนี่ยมีศักดิ์ศรี มีความดีมากกว่าท่านนบีอาดัม มองว่าตัวเองเนี่ยคอลักตานีมินนัตวะคอลักตะฮูมินตีน อัลลอฮ์สร้างฉันเนี่ยมาจากไฟอัลลอฮ์สร้างอาดัมมาจากดิน เปรียบเทียบว่าไฟนั้นจะต้องมีคุณสมบัติที่ดีกว่าดิน พี่น้องครับ เรื่องของการที่เราไม่สอนลูกๆเป็นไปได้มากทีเดียวนะครับกับคุณลักษณะของการโอ้อวดหรืออวดเก่ง ในการที่เขาจะนำเอาคุณลักษณะของอิบลิสเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฉะนั้น ลูกเราเก่งแค่ไหนก็ตามแต่เราต้องสอนให้เขามีความนอบน้อมถ่อมตน นะครับไม่ดูถูกคนอื่นไม่อวดฉลาดนะครับหรือแสดงออกซึ่งศักยภาพในลักษณะที่ไปด้อยค่าคนอื่นไปดูถูกคนอื่นพี่น้องศรัทธาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับสิ่งใดก็ตามแต่ที่อัลลอฮ์ให้กับลูกเราสิ่งใดก็ตามแต่ที่อัลลอฮ์ให้ริสกีกับเรา นะครับ เราก็กล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์สอนตัวเราเองเตือนตัวเราเองบ่อยๆเตือนลูกๆบ่อยๆนะครับให้ลูกกล่าวอัลฮัมดุลิลละห์ให้ติดปากนะครับเพราะว่าอัลฮัมดุลิลละห์เนี่ย มันเป็นการแสดงความสำนึกว่าความสำเร็จที่มาทุกวันเนี่ยไม่ได้มาจากตัวเราเอง ไม่ได้มาจากความเก่งที่มีอยู่ในตัวลูกของเราแต่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องครับ นี่เป็นตัวอย่างที่ผมยกให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็นว่า เรานั้น จะต้องมีความนอบน้อมถ่อมตน พี่น้อง บางที เราเป็นช่าง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่างประเภทไหนก็ตามแต่ถ้าเราเป็นช่างที่มีความรู้ความสามารถ เราก็อย่าไปดูถูกช่างคนอื่นเขา อ้าวเราเป็นช่างเครื่องยนต์ นะครับ เราเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องเครื่องยนต์อย่างดีทีเดียว เราก็จะไม่ ไปว่ากล่าวไม่ไปดูถูกไปด้อยค่าช่างคนอื่นว่ามีความรู้น้อยกว่าตัวเอง ทั้งทั้งที่เรามีศักยภาพนั่นแหละทั้งทั้งที่ลูกค้าเขามองว่าเราเนี่ยเป็นช่างที่มีฝีมือเป็นคนเก่งนั่นแหละ แต่เราก็นอบน้อมถ่อมตนให้เกียรติช่างคนอื่น แล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็บอกกับลูกค้าว่า สิ่งที่ฉันทำได้ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการซ่อมรถของท่านเนี่ยนะ ซ่อมเครื่องยนต์ของท่านเนี่ยนะมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เห็นไหมพี่น้องทั้งหลายนี่เราดึงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไปเกี่ยวกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดึงชีวิตประจำวันให้เกี่ยวกับการ ใกล้ชิดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยการนอบน้อมถ่อมตนพี่น้องทั้งหลาย ผู้นำหรือครูนะครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง นะครับ บางครั้งการเป็นครูการเป็นผู้นำเนี่ย บางทีเนี่ยนะครับผู้นำบางคนเนี่ยไม่ฟังใครเลย ครูบางคนเนี่ยไม่ฟังการแนะนำนะครับจากผู้ปกครอง ไม่แนะฟังคำแนะนำเหมือนกับน้ำที่เต็มแก้วเนี่ยใส่เท่าไหร่ก็ล้น เพราะไม่ยอมที่จะรับฟังคำแนะนำจากผู้อื่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราเป็นผู้นำหรือครูเนี่ยนะครับ เราต้องพร้อมที่จะยอมรับคำแนะนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองก็ดี ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเราก็ดีถ้าเราเป็นเจ้านายลูกน้องที่ เขาทำงานอยู่ในแผนกของเขาเนี่ยจนกระทั่งชำนาญแล้วเนี่ย นะครับเขาอาจจะมีข้อแนะนำที่ดีให้กับเจ้านาย เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเป็นเจ้านายที่มีความตะกับโบดนะครับเป็นเจ้านายที่อุยุบลำพองตนเนี่ยนะครับ เราก็จะไม่ฟังคนอื่นเลย พี่น้องทั้งหลายต้องออกให้ห่างเลยนะครับ ออกให้ห่างไกลจากคุณลักษณะของอิบลิสนะครับเรานั้นจะต้องเป็นผู้ที่อะไรครับยอมรับคำแนะนำจากผู้อื่นไม่ว่าเขาจะเป็นคนที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเราก็ตาม หรือแม้กระทั่งนักเรียนที่ดีนักเรียนที่เรียนเก่ง นักเรียนที่ให้การเอื้อติรอมครูบาอาจารย์ เมื่อเขามีข้อแนะนำดีๆอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ที่จะแนะนำเราในเรื่องสื่อการสอนก็ดีนะครับอาจารย์น่าจะใช้อันนี้เป็นสื่อการสอนอาจารย์น่าจะใช้วิธีนี้เป็นสื่อการสอนนะครับเราอย่าเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นครูน้ำล้นแก้วคือไม่รับฟังเด็กๆไม่รับฟังนักเรียนเลยไม่ได้ครับพี่น้องทั้งหลายนี่คือคุณลักษณะที่ตรงกันข้ามกับความเป็นมุสลิมนะครับอันสมบูรณ์ตามกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ คนที่อยู่ในยุคต้นอิสลามเนี่ยเขาจะมีความนอบน้อมถ่อมตนมากๆนะครับฉะนั้นเนี่ย การที่เราเป็นผู้นำหรือครูต้องพยายามนะครับในการที่จะยอมรับคำแนะนำจากผู้อื่นหรือผู้ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาไม่ว่าจะเป็นพนักงานทั่วไป หรือถ้าเป็นในรูปของเรียนก็คือนักเรียนก็อาจจะแนะนำครูบาอาจารย์ในเรื่องต่างๆได้ นะครับเมื่อเขามีความเอื้อติรอมครูบาอาจารย์ นะครับ หรือแม้กระทั่ง คนรวยนะครับจะต้องไม่ดูถูกคนจน ไม่แต่งตัวในลักษณะที่โอ้อวดนะครับ แต่ว่าเขาน่ะช่วยเหลือคนที่มีความยากลำบาก พี่น้องทั้งหลาย คนรวยถ้าหากว่าเราไม่นอบน้อมถ่อมตน เราชอบคุยโวเราชอบโอ้อวด นะครับ ก็ไม่มีใครอยากที่จะคบหาสมาคมกับเรา แต่ถ้าเราเป็นคนรวยที่มีอัตตวาฎุมีความนอบน้อมถ่อมตนมีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนกับคนรวยที่อยู่ในยุคต้นอิสลาม ไม่ว่าจะเป็นท่านอบูบักรซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ นะครับ ท่านก็เป็นผู้ที่มีความนอบน้อมถ่อมตนอย่างมากทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นท่านอับดุลเราะห์มานอิบนีอัลฟนะครับนี่เป็นซอฮาบะห์ที่ได้รับข่าวดีได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮ์ไม่สอบสวนเลยเนี่ย แต่เขากลับเป็นบุคคลที่นอบน้อมถ่อมตนมีความตักวามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ไม่ว่าจะเป็นท่านอุสมานอิบนุอัฟฟานนะครับเป็นผู้ที่เรียกว่ามีความร่ำรวยแต่ในขณะเดียวกันมีความนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์มีความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องทั้งหลาย นะครับคนเหล่านี้ที่เอ่ยมาทั้งหมดเนี่ยชอบที่จะช่วยเหลือคนที่มีความยากลำบาก ชอบที่จะช่วยเหลือคนยากคนจนชอบที่จะแบ่งปันผู้อื่นพี่น้องทั้งหลายครับคนรวยที่นอบน้อมถ่อมตนเนี่ยเขาจะมีคุณลักษณะที่ชอบช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมด้วยกัน เหมือนกับคนที่อยู่ในยุคต้นอิสลาม พี่น้องเห็นหรือยังครับนี่คือหลักการของอันอิสลามนะครับนี่คือหลักการที่เราควรที่จะนำมาปฏิบัติใช้ในการดำเนินชีวิต อิหมัมชาฟีอีพูดต้นนี้เนี่ย ไม่ได้เกินเลยไปจากอัลกุรอาน ไม่ได้เกินเลยไปจากหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ เพราะท่านก็ถือว่าเป็นซะลัฟคนหนึ่ง นะครับถึงแม้ว่าคำพูดของท่านเนี่ย จะไม่ใช่กุรอานจะไม่ใช่หะดีษนะครับแต่เป็นคำพูดของซะลัฟคนหนึ่งเนี่ย นะครับที่สังเคราะห์ให้เราเนี่ยนะครับได้ปฏิบัติตามแนวทางที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การตะวาฎุถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของศาสนานะครับเราทำแล้วเนี่ยเราจะได้รับผลบุญ พี่น้องครับท่านอิหม่ามชาฟีอียังได้พูดต่อไปอีกนะครับท่านบอกว่า มันอารอดะอัยยัฟตะฮัลลอฮุกัลบะฮูวะยัรซุกะฮูวะยัรซุกะฮุลอิลมะฟะอะลัยฮิบิตตักวาวัตตะวาฎุ วะตัรกิซซุนูบี ท่านพูดต่อไปอีกว่าผู้ใดปรารถนาที่จะให้อัลลอฮ์เปิดหัวใจของเขา ให้อัลลอฮ์เปิดหัวใจให้ได้รับความดี ให้อัลลอฮ์เปิดหัวใจให้ได้รับทางนำจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ วะยัรซุกะฮุลอิลมาและก็ให้อัลลอฮ์ประทานความรู้ให้กับเขา พี่น้องครับสองประการในคำพูดต่อไปนี้ที่อิหม่ามชาฟีอีแนะนำนั่นก็คืออะไรครับ เขาต้องการที่จะให้อัลลอฮ์เปิดหัวใจและก็ต้องการที่จะได้รับความรู้ต้องทำตัวยังไงพี่น้องทั้งหลาย อิหม่ามชาฟีอีพูดไว้นะครับฟะอะลัยฮิบิตตักวา จำเป็นที่คนคนนั้นจะต้องยึดมั่นในความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องใดที่อัลลอฮ์ใช้รีบเร่งนำตัวเองไปสู่การปฏิบัติ นะครับและก็เป็นการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอเป็นการปฏิบัติอย่างเสมอต้นเสมอปลายนะครับเป็นการปฏิบัติในระยะยาวอย่างคงเส้นคงวานั่นคือการตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่ตักวาสองวัน และก็ที่เหลือก็ตักวาบ้างไม่ตักวาบ้าง พยายามประคับประคองตักวาเนี่ยให้คงเส้นคงวาให้เสมอต้นเสมอปลายให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงประทานความดีให้ พี่น้องศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับฉะนั้นการตักวาต้องรักษาให้ดี นะครับเพราะจะทำให้เราเนี่ยได้รับการเปิดหัวใจจากอัลลอฮ์ได้รับความรู้นะครับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองวัตตัววาดัว แล้วก็ให้มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มีความนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับถ้าอยากจะได้การเปิดหัวใจจากอัลลอฮ์ถ้าอยากจะได้ความรู้อิหม่ามชาฟีอีบอกต้องนอบน้อมถ่อมตน นะครับนี่ก็ล้อกับนะครับสอดคล้องกับคำพูดที่ยกไปในตอนแรกนะครับแล้วก็ประการสุดท้ายที่อิหม่ามชาฟีอีแนะนำนั่นก็คืออะไรครับวะตัรกิซซุนูบีละทิ้งสิ่งที่เป็นบาปทั้งหลาย พี่น้องครับบาปที่ลายล้อมอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยทุกวันนี้มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทีวีที่อยู่ที่บ้านก็จะมีรายการต่างๆที่นำไปสู่มะซียะห์ต้องระวัง ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังและสิ่งที่มาจาก นะครับ YouTube มาจาก Facebook ที่อยู่ในมือของเราที่อยู่ในมือถือของเราเนี่ยต้องระมัดระวังพี่น้องทั้งหลายเพราะมันจะนำไปสู่การได้รับบาปจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อคนเรามีบาปและไม่ละเลิกจากการทำบาปจากบาปเล็กๆเนี่ยพี่น้องมันจะกลายเป็นบาปใหญ่ และเมื่อมันกลายเป็นบาปใหญ่แล้วถ้าเราไม่เตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์หลังจากที่เราตายจากโลกดุนยานี้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องทั้งหลายคนที่เป็นมุมินจะต้องทำลายบาปของเขา ทำยังไงล่ะทำลายบาปพี่น้องทำดีเอามาลบล้างความชั่วอินนัลฮะซานาติยุซฮิบนัสซัยยิอาต อัลลอฮ์บอกแท้จริงบรรดาคุณงามความดีทั้งหลายเนี่ยจะลบล้างความชั่วเพราะฉะนั้นต้องลบล้างต้องทำลายบาปที่มีอยู่ในตัวเราไม่ใช่สร้างบาปให้เพิ่มในตัวของเรา พี่น้องครับ เราจะโพสต์อะไรเราจะคิดอะไร กับคนอื่นที่ไม่ดีไม่ว่าจะเรื่องโพสต์ไม่ว่าจะเรื่องพิมพ์เรื่องใดก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องไม่ดีทั้งหลายพี่น้องต้องระมัดระวังเพราะมันจะนำไปสู่บาป เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายสรุปความว่าเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ยนะครับเป็นคุณลักษณะที่อิหม่ามชาฟีอีเนี่ยนำเสนอเราให้เรามีความนอบน้อมถ่อมตนต่ออัลลอฮ์นะให้เรามีความ นอบน้อมถ่อมตนแล้วยังให้เราเป็นคนที่อะไรครับ เป็นคนที่อัลลอฮ์จะประทานความรู้ให้กับเราด้วยอัลลอฮ์จะเปิดหัวใจให้กับเราด้วย ผมคงจะฝากวันนี้เอาไว้ให้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจนะครับพี่น้องทั้งหลาย ให้เราหันนำตัวเองไปสู่การนอบน้อมถ่อมตนมากๆอัลลอฮ์จะให้ความรู้กับเรา นะครับและถ้าเราอยากได้ความรู้ และอัลลอฮ์ให้ฮิดายะห์กับเราให้ความดีกับเราเราก็ต้องมีสามประการหนึ่งตักวาสองนอบน้อมถ่อมตนสามละทิ้งบาป วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
กุดซี พันธ์ประเสริฐชัย
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน